สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนนะคะ ยามมื้อเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย มางานผูกแขนนี่แหละจ้า บาดเวิร์ดคูณก็สิบ่ได้กลับง่ายดอก สิง่ายสัมมโนครัวอยู่บ้านเอาให้ปังแล้วแหละค่ะ บรรยากาศ แห้งแล้งเลยพี่น้องฝนก็มาตก บ่อยากนอน เออพอทำอาชีพตำหูขายบ่
ปั๊บปั๊บได้
ทำอาชีพตำสินขายบ่
มามันเกิดนั่งลอยแล้วนะ เพราะว่าจะซ้อมแกะหมูต้องนั่นเสร็จแล้ว
งามเด้อพี่น้องอยากตำเป็นเด้
ปิดก่อนเด้อลูก ปิดก่อนดู พอล่าเพิ่น
สอนข่อยเด้อข่อยอยากตำ
ปิดก่อนดู
เออผู้ตั้มนะครับนี่ซะแหละ
บ่ เมื่อบ้านก็สิตำหูเพราะได้แบบว่าได้ผัวเพราะได้ไปสมมาผัว สมมาปู่สมมาย่าเนาะ ตำซุงตำศาสตร์เป็นสัญญาเขาก็สิอยากได้เป็นลูกไพ่อยู่แต่ว่า เสียหาเงินเป็นอย่างเดียวก็บ่ได้ได้ เวียกเฮือนเวียกซานก็เป็นแน่
อืมใครได้สู้ได้เก่ง
ผูกแขนวันนี้มีอะไรกินบ้างคะ
มีต้มเป็ดแล้วก็ ย่างเป็ด
อ่ะซ้ำนี่บอกอาหารผูกแขน
สบายดีท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เอา
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ว่าสิผูกแสนหนึ่งบ่แม่นสิได้ถอนโตบ่บัดนี้
เออ
สิบ่ได้ผูกสาวพันบ่ แน่เห็นของกินแล้วก็สิเปลี่ยนแนวผูกแล้วบัดนี้
โอ้เขายังไปเอาเจ๊
ของกินนะยังไปเอามาน้ำลังเจ้เอ้ยปลา
อยาก
บ่
สิบโล
ไปกินอยู่เบิดมือคุณ
เบียร์หาลังคุณ
เออ ว่าสักกะสัก
โอ้ยมันมาเดี๋ยวนี้นางวันนางอะไรนั่น
สำหรับเจ้นั่น ตัวนี้นั่น
กะสักกะแสนหนึ่งสิบ่หน่อยไปบ่เนาะ
นางดอก
ยันหน่อยไปอยู่
บ่
<laughs> ที่แน่ๆกับเบียร์ลังหนึ่งซ่างุดไข่
พาเงินแสนผู้ใด
อย่างนี้มือนี่เฮ็ดอหย่างก่อน
เอาเบียร์ลังนึงเนี่ยซื้อเงินกีบละแสนสิบห้าพันแสนสามพันนึงใด
ไปซื้อเมื่อคืนนี่สามร้อยห้าสิบบาท
เงินบาทสามร้อยห้าสิบ
และ บ่ไปซื้ออยู่ห้างใหญ่มันแสนซาว
บอตอนแรกนั้นของแน่ว่า เขาเจ๊กุ้งนะจังสิมาบ่มา
อืม
มันท่านของเขาแล่นออกปากซ่อง
มันก็สิบอกก่อนแล้วอยากผูกแน่บ่ผูกแน่กันก็ยังนอนอยู่ฝ่ายกุ๊ก
แม่นคุ้ม ขนาดว่า วันเกิดคอยนะ ก็ไปซื้อเบียร์ละแสนสิบห้าพัน
เออแม่น
ซื้อมาไอ้สิบกว่าลังนะเบิดเงินบอกกี่บาทเอง แสนสิบห้าพันตีเป็นเงินบาทสองร้อยหนึ่ง
สองแม่น
มันต้องใส่เงินกีบซื้อมันจึงคุ้ม เราไปซื้อตามบ้านเฮาน่ะสามร้อยพวก สามร้อยซาวบางร้านก็ได้
ซื้อมาแล้วบ่ได้กินนะ
บ่ได้กิน
ของก่อยไปซื้ออยู่บ้านว่าข่อยคุ้มประสันค่อยว่า
บ่บัดบัดบัดเขาเมื่อแหละ
ลำซื้อเบียร์ลังละสองร้อย
เขาเจ้าอัน เจ๊ยังก็อันเมียอัน เสี่ยวอันนางกุ้งนะ อืม แล้วไปฮุบเขาฮุบคือขึ้นโต๊ะอันเบียร์นะเบียร์ที่เขาเอามาน่ะ แล้วก็คิดว่ามันหลายคนละย่านมันมันเบิด
บอย บอยในทางนะของเขาเจ้าเอามาบอกเขาเจ้าฮุบขึ้นเขาลงนะเออ
โดย แต่ว่า ก็เลยว่าย่านบ่พอกินเนาะอะไรก็เลยว่าไปเอาความหมาย
ผูกแขนเนื่องในโอกาสยังคะ
สิไปต่างประเทศ
อ๋อสิไปต่างประเทศ
เออ
ปานากัสิผูกก็ได้ว่าสบัดนี้
สบายดีไหมคะ ไว้ไว้ลูก
สบายดีด้วยค่ะ
ไว้
สวัสดีป้าลุงลูก
มันจะมาติดเสียงเลยบ่
เด้อ
สบายดีป้าลุงเขาจะได้เงิน
มาตามหา
ตื่นมากสิผูกแขน
น้ำแม่พอล่านะ
ตามหาพ่อล่านะ
ก็พี่น้องเอ้ย ผูกกับปลาไหลดอก
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
ผูกกับปลาไหลดอกแสนหนึ่งคุณ
โอ
ไม่หน่อยๆนะคะเงินแสนเออ
้ เงินแสนคุณเด้อพี่น้อง
แสนหนึ่ง
ผู
มื้อนี้เป็นเตะตา
แสนสาหัส
เป็นตากล้องให้เจฟอล่า
บัตรสุดท้ายกับแสนหนึ่งกับ ซื้อยังไม่ได้หลายดอก
ตีเป็นเงิน
บ่มีอันร้องเพลงคือเจซีติ
สบายดีป้าลุงเอ้ย
ซื้อซื้อปลาแดกไปได้
นะ
บ่
สองสองกระปุก
สองกระปุก
บ่มีก่อนลำคือเจซีติ
บ่ ก่อนรับไปแล้วนะวันนี้
อ้าวผูกแขนเฮ้ย
อ้าวก็บอกสิว่าเปลี่ยนอยู่บ่ สิว่าเป็นคือว่าเฮาบ้านเฒ่าได้เฮาว่าบ่เป็นนะ
ตายเจ้า
แต่ก็บ่ได้เฒ่าปานกะเฒ่าเติบอยู่
เข่าหน่อยนึง
เฒ่าน้อยนึง
อืมเข่าหน่อยนึง
บ่ทันเฒ่านะยังแหละ
แต่เฒ่าบ่เฒ่าจนเหี่ยวแล้ว
ท่านเข่าลี เออ
เขาเอิ้นว่าเฒ่าแล้วเขาเอิ้นแมงย่างซีน
เออ
เป็นของธรรมดาดอกเหี่ยวนะ
ให้กวดนี้ให้กวดนี้เด้อดีกวดเข่าดีกวดเข่าอ่ะใส่เงิน
ยามมื้อแลงน่ะเด้าดูดู
มีเพิ่นมีผัวมีเมียบ่จังให้ได้ดู
เอ อก็สิลงไปหาเมียนั่นแหละเดี๋ยวนี้
ไปหาเมียบ่ เอาเด้อให้เจ้าสุขโอ้ยพ่อจะดูดิ ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่จากพันพันปีพุ่น
อยู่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 
โย
เออ
จะบ่ได้นำตัว
อยู่อยู่
รวยกันรวยก็ทองกันไหลมาเทมาให้แสนหนึ่งก็ได้กลับมาแสนล้าน
เองว่า เออตัวนี้แหละ เอาอีกแล้วกลับเจ้าของอีกแล้ว
เอาให้กลับมาเจ้าของบ่
เออกลับเจ้าของเลยคันเดียวนี้
ค่อยเว้าผิดบ่ เอา เว้าผิดเว้าถือบ่นี่
บอมันถึกแล้ว
บ่
อืม
เออหากเจ้าร่ำเจ้ารวย
เอามาใส่กูนะ
เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปใส่
มาเออ
ซื้อกิน
กา
ก็ใส่
เดินทางรอดปลอดภัยเอ
มาที่น้อยง่ายอยู่
สาธุ
อ
อืม
จับยังให้เป็นเงินเป็นทองนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะคะ
เออ
กันอยากรวยก็หาเงินเอาค่ะ
แมนถูกต้อง
เออคันบ่ดูก็บ่ได้ดอกค่ะเงินบ่เล่นมาหาดอกค่ะ
ถูกต้องถูกต้องบ่ได้ผิด
สาธุรวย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 โอ้ยรวยแล้วก็อย่าลืมกระเทยนะคะ
อ่าลูกเออให้อยู่ดีมีแฮง
ธุ เอา
งานใดงานนั่นบ่
แล้วก็มันยืนจบ
มันยืนเนาะ
เนาะ
โดย
เออ
ก็บ่มันยืนสิเนาะรวย
แม่นเลย
โอ้โห
คันมันยืนน่ะมันต้องมีเนาะ
หลายๆแจ้งคือแท้เฮาแฮงยืน
บ่มีบัตรนี้กับบัตรหนาเนาะของบัตรยืนน่ะนะ
อืม
คือคอยดิปีหนึ่งคอยผูกแขนเป็นเศร้าเถื่อ มีแต่งานผ่ายผูกแขนจะไปกองไว้เซน
โอ้ อืม
จังนั้นก็งานผูกแขนจังนั้นก็งานผูกแขนจังนั้นก็งานผูกแขน
เขาสิตะน้ำงาน
แต่ว่าแต่ว่าพี่น้องสอยฟังเฮ็ดบุญนี่บ่ได้เฮ็ดฮอดชาติหน้าเดะ
บ่แล้ว
เห็นไวผลคือจั่งซี้ล่ะซุมข้อยนี่เฮ็ดบุญหลายนี่คืออาอำมาลานี่วันดีคืนดีมี เอฟ ซี โอนเงินมาให้เป็นแสน
แม่นแหละ
มันตีกลับมาหาเรา
ก็แม่นแหละ
เขาจะว่าโอ๊ยแล้วพาว่าโอ๊ยซึ้งใจแท้มานั่งคุยกับอำมาลาว่าเฮ้ยก็ญ้อนเราเฮ็ดบุญหลายแหละเฮ้ยอยู่ซื่อๆก็ได้เงินก้อนใหญ่กลับมาเพราะว่ามีเอื้อยใหญ่จากแคนาดาน่ะ
อืม
บ่เคยคุยกันจักเทื่อเพิ่นติดต่อมาเพิ่นโทรมา
อืม
พะล่าเอื้อยสิโอนเงินให้เด้อให้เป็นกำลังใจซุมโตว่าซั่นเราก็ตกใจคันยอดมันหลายเอื้อเดี๋ยวบ่ทันบอกยอดเด้อเพิ่นว่าเจ้าสิตกใจ
โอ้ อืม
อย่าตกใจแฮงละยอดมันน่ะเราก็งงมื้ออื่นเด้อว่าซั่นพอมื้ออื่นมาเพราะว่าโอนเงินเข้ามาให้
อืมโอ้
โดยโดย
เพราะว่าป๊าข่อยสั่นว่าซั่น
โทรศัพท์นะพวกระวังน้ำแตกพวกผู้สาว
เกิดมามีผู้ใดให้หลายปานนั้น
ผู้สาว
หักบ่ได้เคยเห็นกันเฮาก็สิเห็นหันโลด
โทรศัพท์ระวังน้ำ
ก็เพิ่นติดต่อมาเพิ่นว่าฮักฮักคือน้องคือหนุ่มเป็นห่วงเป็นหยังไงแบบว่าสงสารซุมโตนี่แหละอยากให้ซุมโตได้เพิ่นก็โอนมาให้ป๊าจนสั่นเงินเข้าบัญชีแล้วป๊าก็บอกป๊าเอื้อยซะเพิ่นใจดีเราก็เดียแท้บ่เคยรู้บ่เคยเห็นกันมาก่อนก็ให้เงินหลายปานนั้นเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่ก็เลยว่าให้เป็นกำลังใจเด้ออย่าคิดมากแล้วก็บ่ต้องคิดว่าเป็นบุญคุณเอื้อยน่ะเต็มใจให้อย่าเว้าเรื่องบุญคุณเด้อเดี๋ยวเอื้อยมาทะลาวเอื้อยสิมาหาดอกเพิ่นว่าอีกบ่โดนดอกสิสิส่งมาให้อีกให้ไปเที่ยวหลวงพระบางพู้น
ก็นั่นแหละจังว่า อืม โอ้ก็เราก็คุย
ฮะ
ก็
ให้
กัน
ยอดบุญคุณเฮาสร้างมานั่นแหละ
ก็แม่นแหละบ้าน
ให้ไปนำเลยเด้อ
มันกลับมาหาเฮา
นี้แหละ เขาเป็นหนี้เจ้าตั้งแต่ชาติก่อนพวกเขาเลยเฮาก็สิเออเขาเลยมาใส่เจ้าชาติ
เออ บัดสิได้แล้วแบบว่า
บ่ไปเที่ยวหลวงพระบางให้ไปนำเลยเด้อ
นี้ โอ้
เพิ่นว่าโอ๊ยบัดสิได้แล้วแบบว่าโอ๊ยจนตกใจเมื่อคืนนี่เพิ่นโทรมาเห็นบ่แล่นเข้าไปคุยนะเพิ่นก็คุยม่วนเพิ่นว่า
โดย คือพ่ออีกแล้ว
เดี๋ยวเอื้อยน่ะสิโอนให้อีกได้ไปเที่ยวหลวงพระบางเห็นได้ว่าอยากไปเที่ยวหลวงพระบางกันเอื้อยสิจัดแจงให้ทุกอย่างว่าซั่นป๊า
อืม
ดเนาะ
ยังมีบุญเด้เนาะ
ก็เลยว่า ซึ้งใจแฮงเว้าจนน้ำตาตกเลยว่าญาติพี่น้องก็บ่แม่นหน้าตาก็บ่เคยเห็นคุยก็บ่ได้เคยคุย
จักมันมาจักมันมาได้จังใด
โทรมาแล้วก็ โทรมาแล้วเขารับสายว่าเขารับสายแล้วเพิ่นว่าพอลล่าเอื้อยโอนเงินไปให้เด้อสองบิลอำมาลากับเจ้าคนละบิลแต่ว่าถ้าเห็นยอดอะอย่าตกใจเด้อเพิ่นว่า กะลากะหลายแต่ว่าก็เต็มใจให้บริสุทธิ์ใจฮักพวกเจ้าข้อยก็บ่ได้คิดว่ามันสิหลายปานนั้นบัดส่งบิลมาเพิ่นว่าคนละ
อืม
สองพันห้าร้อย ป๊าดใจส่ำกับปั๊มกระดอกกระเดี้ยแท้
โอ้ยเขาเจ้ามันอันนั้นเนาะ
เงินเข้าบัญชีว่าแสน
คันสิว่าเงินเขามี
แสนปลาย
มันหักเป็นจูบในจิตในใจเขาแล้วให้ดวงเดือดอิหยังกันนี่แหละ
เออ คนบ่ได้รู้จักกันเนาะ
อืม
ก็เป็นบุญวาสนาแค่แบบว่าปอ
ท่านก็ เป็นบุญวาสนาเขาเป็นหนี้เจ้าแต่ชาติก่อนเขามาใส่ชาตินี้
นั่นแหละจังว่า เพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่ก็เอื้อยนะหักคบโตเอื้อยนะเออสิไปเมืองลาวก็สิไปหา แล้วก็สิเดี๋ยวสักพักเลยว่าโดนดอกก็ใส่ไปเที่ยวหลวงพระบางเพิ่นว่า
บ่เห็นบ่อัน
มาลุกลุก
สิโอน
พอเฒ่าเนาะ
ลุกไป
สิโอนมาให้อีกให้ไปเที่ยวหลวงพระ
เห็นบ่ไปทะ
กิน
บาง
รวย
น้ำก่อน
บ่เห็นบ่พอเฒ่า
ว่าเห็นพอโตอยากไปว่าซั่นโอ้ยมีบุญวาสนาสิได้ไปเที่ยวหลวงพระบาง
อันไปเสี่ยงเบิ่งแลอยากได้เงินว่าอันเขาไปถามหนี่นะไปฆ่าคุ้ยน้ำกันตะกี้นะเขาก็เห็น
เป็นบุญเฮาเนาะเฮาเฮ็ด
เขาตายเป็นน้ำลังแล้วเขาเห็นเพิ่นแล้วเขา
โดย
เฮาเฮ็ดบุญหลายแล้วก็มันก็ตีกลับมาหา
ถามหนี่แล้วบ่มีเงินใช้หนี้
กินน้ำก่อนพ่อกินน้ำ
เฮา
เขาว่ามาไล่ลุง
ก่อน
แม่ดีได้บุญ
คุณ
อะไรนี่กินน้ำก่อน
นะบ่ได้เห็นชาติหน้าเห็นชาตินี้แหละ
โอเคโอเค
มา
ทำบุญได้ชาติหน้า
มาไล่อัน ลูกชายกกมาเห็นแล้ว
เขาบอกแต่ว่าได้ชาตินี้เลยบาท
ฮอดชาติหน้ามันได้ไวได
ใส่เบิด
นี้นะ
เห็นผลไวขนาด
แล้วบ่อันถามหมอ ใส่นี่เบิดเลยเขามาถามเอาตั้งแต่เข้าไปฆ่าคุยวะ
โพดโพ อืม
จะเป็นว่า
บัดสิได้จนแบบโอ้ยจนสั่นเขานะ
เขามาอันถามนี่เลยเด้เราอะ
สั่นสามมื้อยังบ่เซาสั่นอยู่ค่อยตก
เป็นหนี้เขา
ตื่นเต้นแบบว่าเงินมันหลายโพดอ่ะนะ
พี่ก็ย่าเลยแต่ว่า บ่พี่
ก็เลยว่าแบบ
เจ้าย่าแหละ
เลยว่าสิเอาไปซื้อทองไว้ใส่ใส่เป็นสัญลักษณ์ว่าเพิ่นให้เฮา
ก็สิวันนี้นะแมงวันเถอะนะ
เพิ่นได้เพิ่นเฮาก็บ่ได้เอาเงินไปฟุ่มเฟือยเนาะซื้อ
อยู่ไส
โดย
เฮ้ยอยู่ไส
ยังให้เป็นไว้เป็นของเจ้าของอ่ะนะ พอใส่ว่าเห็นยามใดก็โอ้ยเอื้อยเพิ่นซื้อให้เด้อสินะ
คุ้มเพื่อแล้วเด้ อไปชื่อเนี่ยมันเป็นมูลเป็นมังเด้อ
โดย
เนาะ
ให้เป็นมูลเป็นมั่งแล้ววะ
เออไปชื่อไว้แน่
เออแล้วแหละเห็นให้เป็นว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นมูลเป็นมูลเป็นมั่งเฮาเนาะ
เออบ่อยากแค้น
โดย
เพิ่นให้เฮามาแล้วก็
ก็ชื่อไว้เพราะเป็นมูลเขา
เพิ่นให้เฮามาเฮาก็ใช้แบบว่า
เพราะได้มีของขวัญ
ซื้อ ของขวัญให้เจ้าของแล้วก็ใช้แบบว่า
เออนี่เด้ได้
เตี้ยมึงเอาออกมาอยู่เตี้ย
เป็นที่ระลึกแบบว่าเออ
อืม
อย่างน้อยก็ดีเด้อของเอื้อยเพิ่นซื้อให้จังซี่เนาะ
อืมแต่ยังใครได้อ
เออสิไปซื้อทองอยู่ไทย จะได้ก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆเอื้อยขาวจากแคนาดาโอ้
ไปนำเลยเด้อ
ปลื้มใจจังว่าแล้วบ่ทั่วเอื้อยเอ้ยเกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
เอามึงเบิ่งนี่
ซ้ำถือเลขสามตัวตรง
กลัวแล้วเว้ย
กลัวแหละ
หกหมื่นปลาย กลัวแล้วหกหมื่นหกหมื่นห้า โพดโพ
อืม
จะตกใจจนสั่น
ชื่อทองไว้บาทหนึงก็พอที่เลย
บ่ผูกเลย
ได้หอสองบาทพุ่นตัว
ไปสองบาทก็ซื้อแต่ว่าแบ่งสิแบ่งใจงวดรถนำผ่อนรถ
อืม
แล้วก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆแหละ ปลื้มใจจนบ่รู้จักสิขอบคุณอย่างใดแล้วคือมันก็โทรมาเว้านำโอ้หัวโตหัวคนลาวเอาได้
คนลาวบ่
เออคนเวียงจันทน์
โอ
เพิ่นไปอ้ยู่แคนาดาแต่น้อย อ้ายเอื้อยเพิ่นไปอยู่แคนาดา
เออ
ผัวเพิ่นกับคนลาวคือกันเพิ่นว่า
อืม
เอื้อยน่ะขอผัวให้ขอผัวว่าโอ๊ยสงสารเด็กน้อยสงสารสองคนอำมาลาพอลล่านะชีวิตเพิ่นสู้อย่างนี้สงสารเพิ่น
อย่าเฮ็ดที โอ้ยาสูบเขาเบิด
เห็นแล้วก็ปลื้มใจเพิ่นว่าอยากให้เงินว่าซั่น
อย่าเฮ็ด
ให้เพิ่นเฮาเฮาก็นึกว่าสิให้ร้อยสองร้อยเนาะเฮาบ่เคยส่วนใหญ่มีแต่ได้ร้อยสองร้อยนะ
นี่เหรอ
โดย
อันนี้ว่าโอนมาว่าจะตกใจ
ว่าตกใจบ่ตกใจ
โพดโพ
ใช้ให้เงินผูกแขน
เลี้ยงได้เนาะ
นาเวลาผูกแขนแล้วบอกคะ
มาสิ
ใครดอกอากาศร่มรื่นพี่น้องเอ้ย
ทาง
บ้านบนคูนเนี่ยบริกลับดอกจะได้จดทะเบียนสมรส
โอ้ ท่านผูกยางนอนอยู่เนี่ย
จดทะเบียนบ้านอยู่นี่แหละแหละค่ะ
สิจดทะเบียนสมรสกับไผน้อบัดนี้เนาะ
ไอ้เออว่าผิดว่าถูกใช่ป่ะ สิย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่กับคุณแม่แหละค่ะ คันไล่เสื้อไล่แนวมากกะพี่น้องเดียวกันนั่นแหละค่ะบ่ได้แม่นแค่หมู่ดอกค่ะ
อืม
พี่น้องเดียวกันคอยกับเสื้อสายบ้านนอกให้ปัง
ก็แม่นน่ะ
เท่าแม่เล่าให้ฟังเบิดแล้วเรื่องครอบครัวแม่ของนางแต่ก่อนเนาะ
แล้วมันจะได้มาหากัน
ปู่ย่าตายายก็อายุสั้น เขาบ่ได้มีภัยได้บัดเดียวญาติพี่น้องก็ได้เหลือแหละ
มันยากจริงๆมันก็ได้เที่ยวจริงๆแล้ว
เหลือบ่หลายเลยเด้ เพราะว่าอายุสั้น
กับพี่น้องอันเดียวกันเบิดนั่นแหละท่านเจ้าได้สิได้มาพูดกัน
นั่นแหละมันก็หมุนเวียนมาหากันเนาะ
โอ้ยเกิดคนละหม่องละแห่งกับพี่น้องกัน
มาอยู่กับซ้ำครอบครัวอบอุ่น คุณแม่ก็หักปานลูกเห็นยังกาถามหาแต่พอลล่าพอล่า
แกงก็ดำแกง
ก็ปลื้มใจว่าพอล่าก็บ่ได้มีแม่เนาะพ่อแม่ก็เสียปะแต่แต่ดน
จะปวดอยู่
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องชาย มีหยังก็ให้แต่น้องชายสร้างไว้แต่น้องชายค่ะตายไปก็พอสิบ่ได้เซ็ตให้อยากให้ข้าเจ้ามี
ไปแล้วเขาก็อบอุ่นเขาก็มี
คือหมู่คือพวกเฮ็ดหยังก็ทุ่มเทน้องเบิด
รายได้ได้เพิ่งกระปลูกมันใน ช่องปีสามปีนี่ ปีนี้เพิ่น
บ่เอาไปหาร้อยมักอ้างก็จะปลูกมันซ้ายบาทน้ำหลัง <laughs>
เอา
ดีใจหุ่ม
ให้กดนี้ให้กดนี้
สอนสอนน้ำคักๆแน่
เจ้านั่นแหละผูกเอาย่างล่าง
ๆจัดคักๆ
เที่ยวจะไปเข้าห้อง
ที่น้อยๆก็เลย
มา
กงนะบ่ได้
ติดแสบ
สู่กล่าวเป็นคนดีเฮ็ดสร้างเงินสร้างซ่านในเรือน
ได้ ไปให้มันได้เงินได้คำจัง
เออ
ตัวเองได้บาด
มาบาด
ให้เป็นครูเป็นคนได้บาทนี่ได้บ่ได้ให้
แม่น
มันจะวนไปวนมาแต่มองเก้านะบ่ได้
เป็นหมูเป็นม้าบ่ให้เป็นม้าเป็นงัวเป็นควายได้
<laughs>
ถ้าว่าเป็นม้าเป็นงัวเป็นควายบาทนี่บ่ต้องมาใกล้บ้านน้องคำนี่ พุ่นไล่ไปอยู่บ้านนี่ยังก็
ต้องมาโลก
บ้านนาแพง
มันนะเพ่
เออบ้านน้าแพงได้บาทนี่ได้บ่ได้เอาได้บาทนี่ได้
ตั้งใจแล้วเด้อบัดนี้เนาะ ตั้งใจแล้วไอ้ยักษ์กะได้เนาะ
อืมตั้งอกตั้งใจ
เออ
เบิ่งแน่ลูกและหลานพ่อแม่เอาอาป้าลุงเบิดสุขุสุคน
ผู้ใดก็หักผู้ใดก็
คิดคักๆ
อืม
อีหยังผู้ใดก็เป็น
ไหน
แพง
ห่วง
โตแล้วยังเฮ็ดแต่แนวเก่า
อีหยังก็ตั้งใจเอาดีแล้ว
ครั้งสุดท้ายได้บาทนี่ได้
แล้วเฮ็ดคือเก่านะบ่ได้ได้ไง
เด้อ
เปลี่ยนแล้วเนาะเฮา
ให้อายุมันคน
บ่
ก็ใหญ่
ยืน
เปลี่ยนแต่ว่าเที่ยวจะไป
แล้วเฒ่าแล้ว
ไปหาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทอง
เข้าห้องกงเข้าเนี่ยได
ตั้งใจดีแล้ว
เด้อตั้งใจ
โคตรบ่น่าย
ความเจ็บยาสุได้ความไข่ยาสุมีมึงอย่าให้ทีเอ้ย
อืม
มันเป็นทุกข์
<laughs>
มันเป็นทุกข์เด้อ
เอามันยืนมันยืน
สามันอยู่อ่า
ปะ ลงเขาเจ้าอยากลงเด้
บัดนี้ก็ร่ำรวยเนาะสุขภาพ
เด้อไปทางใดก็ได้
ร่างกายก็แข็งแรง
เออปะลงปะ
สิไปแล้วบ่
ปะปะปะ
ไปเตี้ย
บัดนี้เออ
เตี้ยเตี้ยปะ
ไปแล้วบ่บัดนี้
ไปจ่ายแบบนี้
ป้าเธอสิไปขี่รถแหละ
สิลงไปอันเอาเครื่องอันอยู่หนองบัวก่อน
โอ้ย เป็นเจ้าเป็นนายก็ยากแน่แหละเนาะ ไปงาน
ใครดอกเดินกว้างเนาะ พี่น้องคะก็สักฝากบรรยากาศไว้สักนี้ก่อนนะคะ ฝากไว้กันแล้วก็จักสิไปใส่ต่อค่ะ บ้านบนคูณสวัสดีครับจิบค้าค่ะ มีแต่งานกับงานอยู่ทั้งพี่ คือจังหวัดคนกับคนบ้านเวิร์นคูน หักว่างานมาอยู่แต่ทั้งพี่ ที่ที่ที่อยู่สัน สักสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าจะได้ขอบคุณไอ้ข่าวหลายๆได้จากจากแคนาดานะคะสวัสดีจ้า